สวัสดีครับ อยู่กับออมสินออนทัวร์นะครับพี่น้องวันนี้ พามาดูรถไอ้นี่ รถกวาดใบอ้อยพี่น้อง นู่นรถอัดอยู่นู่น เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน ดูลีลานี่ก่อน ใบอ้อยเขาก็ซื้อนะพี่น้องนะ ไปนู่นแล้ว เก็บยังไงมาดูกันพี่น้อง ชืบ ชืบ วิ่งตามไม่ได้นะพี่น้องนะมันฝุ่นตลบเลยนะ เดี๋ยวซูมให้นะวิ่งไม่ทันหรอก ไหนไม่รถอยู่ไหนไม่รู้ ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง เก็บแล้วก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเลย เป็นแนวเป็นแนว เป็นแนวเป็นแนวไป โอ้รถตัดก็อยู่โน่นเดี๋ยวพาไป ดูทีละอย่าง เดี๋ยวดูรถไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวพาดูยาวๆเลยวันนี้ แดดร้อนก็ทนนะเพื่อพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ดูด้วยกัน ไม่รู้จะ กลับมาง่ายไหมนู่น เดี๋ยวผมซูมให้นะพี่น้องเลย ไหนไม่รู้ ผมไม่เห็นนะในกล้องแต่พี่น้องอาจจะเห็นนะ แดดมันส่องพี่น้อง เห็นแต่ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง รถตัดก็ยี่ห้ออะไรเล็กซัดเหรอเขาว่า ของแกมีสองคันอันนี้คันใหญ่ รถตัดผมอยู่ไหนอยู่นู่นรถ เก็บใบอ้อย ว่ารถเกี่ยวแล้วรถอันนี้เร็วกว่ารถเกี่ยวอีกพี่น้อง พี่ใหญ่เขาจะเริ่มทำการแสดงแล้ว กลับมาท้อลูกพี่ ผมรออยู่ เป็นที่แกหมดนะพี่น้องประมาณ1,000 ไร่มั้ง <laughs> ผมก็จะพูดเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนล่ะรถผมอยู่ไหนล่ะนี่บ่ ไม่ใช่รถผมหรอกรถไอ้นี่รถเก็บใบอ้อย ไหนไม่รู้ โน่น เดี๋ยวจะเริ่มทำการแสดงแล้วด้วยรถอัด โอ้แต่รถตัดนี่เร็วมากเลยนะพี่น้องนู่นนู่นนู่นรถตัด ไหน ไหนไม่รู้ ไหนไม่รู้นู่น วิ่งอย่างไวเลยนะ เนี่ยรถอัดก็ทำงานแล้ว ทีนี้ท่าทางจะตามได้อยู่นี่รถอัดนี่ จะเดินตามได้อยู่นี่ แต่รถเก็บใบดีๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆมันทำงานยังไง ฝุ่นตลบเลยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไอ้นี่เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนนี่ ไหนล่ะนี่กำลังมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาเดินตามดูรถอัดใบอ้อย รอบนี้ดูฟอร์ดนะพี่น้องแกใช้แต่ฟอร์ด เมื่อก่อนไม่มีนะพี่น้องแต่ทุกวันนี้เยอะแล้วแหละมาแล้วลูกพี่มาแล้วหลบเขาก่อน หลบเขาก่อน ยังไงลูกพี่มันเยอะให้ลูกพี่ ระบบไฮดรอลิกนะพี่น้อง อ๋อ ไปไหนต่อลูกพี่ ไปไหนพี่ถอยมาบ่ ถอยไปไหน ถอยไปไหนไปไหนไปไหน ค่อยกีกะเจ้าบ่ ไปเลย เดี๋ยวลงร่องนี้ ดูการทำงานนะพี่น้อง คนขับไม่ต้องลงจากรถนะ ไม่วางหรอกพี่ มันไม่มีบนหมดแล้ววะ วางหางก่อน ชืด จอดบ่อยแท้รถอัดไหม รถกระบะมาแล้วพี่น้องไม่รู้รถเท่าแก่ไหน รถเท่าแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้วิ่งตามไม่ทันเด้อพี่น้องอย่าบอกเขาวิ่งตามเด้อเขาไม่ไปเราไม่วิ่งหรอก เดี๋ยวไปดูรถอัดพี่น้องรถนี้จบแล้ววิ่งตามเขาไม่ทัน รถอัดที่นู่น ไหนนะกล้องผมนี่ มันซูมมันขยับแรงไม่ได้พี่น้องมันซูมไกล อาจจะลายตาหน่อยนะคลิปนี้นะ ขอโทษท่านผู้ชมเลยนะ ก้อนใหญ่นะพี่น้องไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะ ไม่รู้เวลา เก็บเขาเอารถอะไรมาเก็บ ไปผมพาเดินไปตามไปดู มันเป็นอะไรมันไม่มัดหรือมันเป็นอะไรคนขับลงมาสองทีแล้ว ตามไป เราตามไป เดี๋ยวพาไปดูก้อน ไม่ใช่ก้อนฟางนะ ก้อนใบอ้อย ไปกวาดเรียบเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เป็นคลองยาวเลยนะ เป็นหินนะพี่น้องแถวนี้นะ นี่ตออ้อย มันก็ตัดไม่ อ้อยเยอะนะพี่น้อง มันเหลือเยอะนะ แต่อ้อยมันล้ม มันเอาไม่ได้นะ มันเหยียบทิ้งไปเลย เป็นดิน เป็นหินนะพี่น้อง อยู่บนภูเขานะพี่น้อง ตรงผมอยู่นี่ เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่น้องเลย ยังเดินไม่ถึง ไกลอยู่ อ๋อ รถตัด จวด อย่างจวดเลยรถตัดนะ อย่างจวดเลย ดูอ้อยมันห่างก็ไม่รู้ มันเป็นไงลูกพี่ รถอัดนี่ ไม่ใช่ก้อนกลมนะพี่น้อง นี่ แต่มันไม่แน่นเท่าไหร่นะ ลูกใหญ่นะ ไม่ถึง 100 กิโลหรอก ไปแล้ว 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 คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งท่าใหม่ก่อน เอาดีๆ ก่อน แกจะไปทางไหน เดี๋ยวศึกษาดูลายแกก่อน อย่าลืมติดตามด้วยนะพี่น้องนะ ออมสินออนทัวร์นะ ขอบคุณครับ